ดัมไฟฟ้านะครับนี่ครับเวลายกขึ้นก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ แค่มือกดนะครับ ตัวดัมนะครับ สามารถรับหนักได้ถึง 1 ตันนะครับ กระบอกไฮดรอลิก เป็นกระบอก น้ำมันไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ ดัมไฟฟ้า มีแรงดันสูงนะครับรับหนักได้ดี ภายในก็จะมีถังน้ำมันนะครับ มีแบตเตอรี่ มี ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของพวกเราด้วยนะครับ ผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับวันนี้ ผมจะมาที่สามล้อนะครับคันนี้นะครับ ช่างเอนะครับเพิ่งสึกมานะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นสามล้อดัมนะครับไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ เป็นเพลาลอยนะครับเพลาลอยล้อรถไถนะครับสโลสองชั้นนะครับออปชั่นเต็มๆนะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 82,000 บาทนะครับ 82,000 บาท รวมรถมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์จะเป็น Honda Wave 125i LED นะครับสตาร์ทมือนะครับคันนี้นะครับถ้าไม่รวมรถก็จะอยู่ที่ 57,000 บาทนะครับ ราคาปกตินะครับ 57,000 บาทนะฮะ เราจะมาลองทดสอบดัมดูนะครับ นี่ครับใช้มือกดเอานะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะมีระบบล็อกอัตโนมัตินะครับ พอดั้มลงสุดปุ๊บฝาท้ายก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ ดัมไฟฟ้านะครับนี่ครับเวลายกขึ้นก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ แค่มือกดนะครับ ตัวดัมนะครับ สามารถรับหนักได้ถึง 1 ตันนะครับ กระบอกไฮดรอลิก เป็นกระบอก น้ำมันไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ ดัมไฟฟ้า มีแรงดันสูงนะครับรับหนักได้ดี ภายในก็จะมีถังน้ำมันนะครับ มีแบตเตอรี่ มี ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ โอเคสเปคโดยรวมๆคร่าวๆก็จะคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นสโล2ชั้นนะครับมีคันเกียร์แต่งหัวเกียร์เป็นหัวไทเทนะครับนี่นะฮะเป็นหัวเกียร์นะครับ นี่เป็นคันเดินหน้านี่เป็นคันสโลนะครับส่วนนี้เป็นสโลหน้าเพลา ประมาณนี้นะใส่ ฝั่งนู้นก็จะมีเบรกมือเหมือนเดิมนะครับ มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อเหล็กนะครับ ซุ้มล้อเหล็ก ตัวยางนะครับจะเป็นยางลายรถไถลายใหม่นะฮะนี่เป็นลายกลางปลาแล้วก็มีลายตรงบวกเข้ามานะไว้สำหรับหลังถนนนะครับส่วนเพลานะจะเป็นหลักน็อต5ตัวนะครับเป็นเพลาลอยนะเหมือนรถบรรทุกเลยนะครับสามารถรับน้ำหนักได้สูงมากนะ ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องการบรรทุกนะครับ ด้านหลังนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบกรอบเหล็กนะครับ แป้นจะเป็นแป้นเหลี่ยมนะครับไฟท้ายเหลี่ยมลูกศรนะพร้อมกรอบเหล็กแข็งแรงทนทานนะครับนี่นะไฟท้ายนะแข็งมากเลยนะไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคนะครับลืมไปนะฝาท้ายนะครับสามารถเปิดได้นะ ตัวล็อกจะเป็นแบบตัวล็อกของรถดัมเลยนะครับแป้นเหล็ก ข้างบนมีราวมือจับนะจับถนัดนะ เปิดง่ายหยิบง่ายจับง่ายนะครับ นี่ครับมีราวมือจับนะครับเหล็กดัด ตัวล็อกล็อกแน่นนะครับ รอบคันนี้กุข้างด้วยแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เราลองขี่เลย เบรกมือลงก่อนนะฮะ ประมาณนี้นะครับขี่คล่องๆเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเทสเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นสามล้อดัมนะครับไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ จอดรถอยู่ก็กดดัมได้นะครับ นี่ครับไม่ได้สตาร์ทเครื่องก็กดได้นะครับ ดัมได้ตลอดเวลานะครับ ราคาจะอยู่ที่ 57,000 บาทไม่รวมรถนะครับ แต่สำหรับคันนี้ก็จะอยู่ที่ 82,000นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เป็น Honda Wave 125i ปลาวาฬ LED นะ ตัวใหม่นะ โอเค เดี๋ยวไปดูหลังถนนนะ
A few moments later.
โอเคนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเทหลังถนนนะครับ สำหรับรุ่นนะครับ3ล้อดั้มไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับเพลาลอยสโล2ชั้นนะครับล้อรถไถ ก็จะอยู่ที่ราคา 82,000 บาทนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เป็น LED ปลาวาฬนะครับปลาวาฬ LED นะ ราคาไม่รวมมอเตอร์ไซค์จะอยู่ที่ 57,000นะครับย้ำนะครับ ไม่รวมมอเตอร์ไซค์57,000ถ้าเกิดรวมมอเตอร์ไซค์รุ่นธรรมดาก็อีกราคาหนึ่งนะ ถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์เป็นตัวใหม่แบบนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 82,000นะครับ ออปชั่นก็คือเต็มๆประมาณนี้เลยนะครับ ความเร็วได้เท่าไหร่นะ ความเร็วก็ประมาณ 70 นะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ทางเพจสามล้อลุยสวนบายช่างไชยันต์นะครับ หรือโทร 0861538087 ช่างไชยันต์ครับ